เรียนคุณครูประจำรายวิชาแล้วก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะดิฉันนางสาวซลดา พรมเดื่อเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิชา ลีขามป้อมเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิราวรรณ ทัดทานเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ ปัสนาเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณ จันทะนิตย์เลขที่ สามสิบ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องสารแต่งกลิ่นวานิลลินจากขยะพลาสติกประเภท พี อี ที ค่ะ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันนะคะโลกของเราได้พบเจอกับปัญหาภาวะโลกร้อน และปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนก็คือขยะพลาสติกค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะพลาสติกประเภท พี อี ที คณะผู้จัดทำได้ทราบถึงปัญหาจึงเกิดประกายความคิดที่อยากจะศึกษาหาข้อมูลเพื่อเป็นหนึ่งตัวช่วยในการหาแนวทางเพื่อศึกษาหาความรู้ในการช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกค่ะ คณะผู้จัดทำได้ศึกษาหาความรู้และได้เจอกับ และได้เจอกับหนึ่งการวิจัยค่ะที่เกี่ยวกับการวิจัยการสกัดสารวานิลลินจากขยะพลาสติก ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงงานเกี่ยวกับการศึกษาหาข้อมูลการวิจัยการสกัดสารวานิลลินจากขยะพลาสติกค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ของโครงงานของพวกเราหนึ่งเพื่อศึกษาการทำสารแต่งกลิ่นวานิลลินค่ะ แล้วก็สองเพื่อลดปริมาณขยะพลาสติกโพลิเมอร์ประเภท พี อี ที ค่ะ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ จากที่เราศึกษาวิจัย พวกเราก็จะต้องศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะหนึ่งเป็นสารแต่งกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ฝักวานิลาสองตัวนี้นะคะ เราจะต้องศึกษาเพื่อตามไปกับการวิจัย เพราะว่าพ่อนำมาเปรียบเทียบกลิ่นที่เขาทำแล้วก็สารวานิลาที่เขาใช้กันอย่างทั่วไปในตลาดค่ะ แล้วก็สามพอลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตแล้วก็สี่กรดเทเรฟทาลิกค่ะสองตัวนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญในการจัดทำการวิจัยค่ะ
ค่ะต่อไปวิธีการดำเนินงานนะคะ การศึกษาการวิจัยสารสกัดจากกลิ่นวานิลานะคะ ผู้จัดทำได้ทำได้ดำเนินการโดยเริ่มจากการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการกำจัดขยะพลาสติก ได้เริ่มทำวิจัยของดรโจแอนนา เซเลอร์และดรสตีเฟน วอลเลซแห่ง University of Edinburgh ที่ได้ทำการวิจัยทดลอง แล้วก็มีการสรุปผลไว้ค่ะ เพื่อนำมาศึกษาเป็นความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการลดปริมาณขยะพลาสติกค่ะ และเราได้ใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานดังนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ต่อไปเป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ คอมพิวเตอร์แล้วก็มีโทรศัพท์ค่ะ เพื่อใช้ในการสืบค้นข้อมูลและจัดทำรูปเล่มค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการศึกษาสืบค้นข้อมูลค่ะ หนึ่งนะคะ ตั้งประเด็นกำหนดหัวข้อของเราที่จะศึกษานะคะ สอง สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการลดขยะด้วยวิธีการต่าง สาม สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการวิจัยการสกัดสาร กลิ่นวานิลาจากพลาสติกค่ะ และสี่นำข้อมูลที่เราศึกษามามาทำเป็นลูกเล่นค่ะ และห้านำเสนอสรุปผลและเผยแพร่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผลการดำเนินงานนะคะ ตอนที่หนึ่งคือศึกษาการทำสารแต่งกลิ่นจากขวดพลาสติกประเภท พี อี ที ค่ะ โดยการผสมอีโคลิแบคทีเรียกับ terephthalic acid เป็นเก็บไว้ที่อุณหภูมิ เก้าสิบแปดจุดหก องศาฟาเรนไฮต์หรือ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบว่า terephthalic acid ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเปลี่ยนเป็นสารวานิลินซึ่งมีกลิ่นและการใช้งานเหมือนกับกลิ่นวานิลาค่ะ ต่อไปในตอนที่สองนะคะ คือศึกษาการวิจัยเพราะว่างานวิจัยนี้ ถือเป็นชิ้นงานที่เป็น Biodiesel Upcycle ขยะพลาสติกที่มีอนาคตสดใส ยิ่งกว่าการแปรรูปขวด พี อี ที ค่ะ กรณีของวานิลิน ซึ่งมีโครงสร้างทางเคมีคล้ายกับ ใกล้เคียงกับ terephthalic acid นะคะ จนแบคทีเรียแทบจะไม่ต้องทำอะไรที่ซับซ้อนก็ได้ผลผลิตนะคะพร้อมแปรรูปสู่อุตสาหกรรมอาหารได้แล้วค่ะ แล้วก็มีสถาบันรับรองคือ University of Edinburgh ค่ะ ขั้นตอนที่สามคือนำไปเผยแพร่ค่ะ จะทำลูกเล่นเพื่อให้ผู้อื่นได้มาศึกษาค่ะ และสองนำเสนอผลงานค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสรุปผลการดำเนินงานนะคะ จากการที่คณะผู้จัดทำได้ดำเนินโครงงานการศึกษาแล้วพบว่า หนึ่ง สารแต่งกลิ่นวานิลินสามารถใช้ประกอบอาหารได้จริง สอง ผู้บริโภคที่เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ทดลองใช้นะคะ ไม่ได้รับอันตรายจากสารวานิลิน และ สาม สามารถช่วยลดขยะพลาสติกประเภท พี อี ที ได้จริงค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทั้งสามประการที่เราได้กล่าวไปนั้นได้รับการรับรองจากสถาบันวิจัยของ University of Edinburgh ค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นการอภิปรายผลการดำเนินงานค่ะ จากที่คณะผู้จัดทำนะคะ ได้ศึกษาข้อมูลการวิจัยแล้วพบว่าผลงานการวิจัยสามารถใช้งานได้จริง เมื่อนำไปทำเป็นเบเกอรี่หรือว่าไอศกรีมในการทำกลิ่นให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทานค่ะ สามารถใช้งานได้จริง ผู้รับประทานไม่ได้รับอันตรายค่ะ และได้รับการรับรองจากสถาบันวิจัยของโลกค่ะ
ค่ะข้อเสนอแนะนะคะ ถึงแม้ว่าสารแต่งกลิ่นนี้จะใช้งานได้จริง แต่นักวิจัยยังมีการบอกว่าต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมและยังมีการทดลองอีกมากค่ะ เพื่อให้มีความปลอดภัยในการบริโภคค่ะ และพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนเพื่อนสอบถาม อ๋อก็คือเป็นสารที่ที่อีกอีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
จะมีการใช้งานเหมือนกับกลิ่นวานิลาทั่วไปค่ะ
อ๋อแต่ก็คือไม่ไม่ใช่โครงสร้างแบบวานิลา
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ตัวที่หนูศึกษานี่คือมันได้จากพลาสติกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สรุปคือมันได้จากพลาสติกแล้วสามารถนำมาใช้ในการแต่งกลิ่นใช้กับอะไรได้บ้างมีการนำไปใช้หรือยัง
มีการทดลองใช้จริง แล้วก็มีการนำไปให้บุคคลทั่วไปรับประทานได้จริงค่ะเพียงแต่ว่ายังไม่สามารถสรุปออกมาแบบจำหน่ายเหมือนวานิลาได้
อ๋อ ใน
เพราะว่าต้องมีการวิจัยเพิ่มอีกเป็นระยะเวลานานค่ะ
อ๋อคือถ้าใช้ใช้กับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเหรอลูกอ๋อ
ค่ะ
เพื่อนเพื่อน ไม่มีใครสงสัยอะไรเลยเหรอลูกฟังเดี๋ยวราบรื่นทุกอย่างเลยนะ แล้วแล้วพลาสติกที่เราเอาไปใช้นี่เป็นพลาสติกชนิดไหนอะลูก
ประเภท พี อี ที ค่ะ
อืมชนิดเดียวคือพลาสติกมันมีหลายแบบอะเนาะที่พวกเราศึกษามาอืมได้อย่างเดียวที่เอาไปทำเป็นวานิลินได้
ค่ะเพราะว่าก็คือตอนนี้ก็เป็นพวกฝาขวดน้ำขวดน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเขายังต้องทำการวิจัยเพิ่มอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเขาตอนนี้ได้เพียงแค่ขวดพลาสติกและฝาค่ะ ในอนาคตอาจจะมีพวกเป็นถุงพลาสติกหรือว่าอ่าอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาอีก
เออน่าสนใจน่าสนใจโอเคจ้าไม่มีอะไรละจ้า
ค่ะ